สวรรค์ชั้นที่ห้า สวรรค์ชั้นนิมมานนรดี สูงขึ้นไปอีก สองพันหกร้อยแปดสิบแปด ล้านวา หรือ สามแสนสามหมื่นหกพัน โยชน์ มีสิ่งอำนวยความสุขเหมือนทุกชั้น มีความงดงามยิ่งขึ้นไปอีก เทพยดาในชั้นนี้ มีความสุขสมบูรณ์มาก ปรารถนาสิ่งใดจะเนรมิตได้ตามความพอใจ ผู้ที่เกิดบนสวรรค์ชั้นนิมมานนรดีคือ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เห็นผู้อื่นทำบุญแล้ว ได้รับการยกย่องสรรเสริญ จึงอยากจะทำบุญนั้นบ้าง อยากจะเป็นอย่างนั้นบ้าง เมื่อละโลกแล้ว จะไปบังเกิดบนสวรรค์ชั้นนี้ ซึ่งตั้งอยู่สูงจากสวรรค์ชั้นดุสิตขึ้นไป